คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับวันนี้เราพามาตะลุยกันในค่ายของ Joker Gaming นะครับนั่นก็คือเกมที่โด่งดังที่สุดครับอาแปะอุ้มไก่ของของเรานะครับหรือว่าเกม Supreme Child Chain นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้อาแปะของเราจะออกมาหรือเปล่านะครับวันนี้เรามีต้นทุนอยู่ที่ประมาณนะครับประมาณ หนึ่งพัน กับอีกสามร้อยบาทครับจะเล่นเบ็ดละสิบบาทนะนั้นนะครับในราคาแบบต่ำๆเลยนะช่วงโควิดแบบนี้เอ้า โอ้โหท่านผู้ชมยังเปิดช่องไม่เสร็จเลยนะครับแตกมาซะแล้วครับอาแปะอุ้มไก่ของเรามาเร็วจริงๆมาเร็วแบบนี้จะได้เยอะหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับท่านผู้ชม จะได้เยอะขนาดไหนต้องมาลุ้นกันแล้วครับ กดกันไปประมาณสี่ครั้งเท่านั้นเมื่อกี้นี้แตกมาแล้วครับ อยู่ที่ว่าจะถึงห้าร้อยไหมสำหรับอาแปะอุ้มไก่ของเราครับ เอาละระหว่างแตกแบบนี้นะท่านผู้ชมก็ต้องยกความดีความชอบให้กับ Slot to Play เลยนะครับแหล่งรวมเกมมันๆหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะครับแล้วก็แตกดี แตกเร็วแบบนี้นะครับโอ้โหใครที่อยู่บ้านเบื่อๆเนี่ยลองมาจัดกันได้นะเกมมันๆมีให้เลือกทุกแนวเลยทีเดียวครับมีหลายค่ายด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Supreme Child Chain ครับจากค่าย Joker Gaming ครับแล้วก็ ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับช่องตี๋ติดปั่นของเรานะครับ แล้วพี่ตีก็พามาเล่นเกมนี้นะครับเกมสุดคลาสสิกเกมที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับในเรื่องอาแปะอุ้มไก่แจกเงินแจกทองนะครับวันนี้ก็มาแจกกันแบบเร็วๆเลย เหลืออีกสาม free spin ครับมาดูกันว่าจะถึงห้าร้อยไหมนะครับ บอกเลยว่าอาแปะออกมาเนี่ยขั้นต่ำก็ต้องห้าร้อยบาทอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม มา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 เรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้แตกไปที่เท่าไหร่แล้ว หกร้อยเจ็ดสิบแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเกินห้าร้อยไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ เหลือ free spin รอบสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมรอบสุดท้ายนี้จะปิดสวยไหมต้องมาลุ้นกันนะครับ ดูซิว่าจะปิดสวยไหม โอ้โหไม่สวยเท่าไหร่นะเท่าไหร่ถึงร้อยไหมเนี่ย ไม่น่าถึงนะครับสามสิบเจ็ดบาทครับปิดส่งท้ายเราเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทครับโอ้แต่เปิดเกมมาแบบนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้กำไรมาเบ็ดเสร็จประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เรายังไม่พอครับเราไปต่ออีกสักเล็กน้อยเผื่อจะได้ถึง หนึ่งพัน บาทนะท่านผู้ชมนะ เอาละครับระหว่างนี้ขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยก็แล้วกันครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับควรมีผู้ปกครองเข้ามานั่งดูด้วยเลยครับทางที่ดีเด็กๆนะครับ ควรไปชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับชวนคุณพี่ หรือชวน เพื่อนๆก็ได้นะครับมานั่งดูด้วยกันมานั่งเชียร์ด้วยกันครับท่านผู้ชม จะได้รู้นะครับว่าเกมไหนดีเกมไหนเด็ดเกมไหนมันนะครับแล้วก็ของ Slot to Play เนี่ยเกมแบบมันดีหรือเปล่าแล้วก็อัตราการแตกสูงไหมหรือว่าระบบเกมเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้จักกันนะครับท่านผู้ชม ดูซิว่าอาแปะนั้นจะออกมาอีกสักรอบหรือเปล่านะครับตอนนี้พี่เหมียวพี่เหมียวของเรานะครับออกมาแทบทุกสปินแบบนี้แสดงว่าจะมีโอกาสแตกอีกสักหนึ่งรอบนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะมาอีกรอบหรือเปล่านะครับแต่ระหว่างนี้ครับกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนเลยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ตีด้วยนะโอ้โหมารีวิวเกมแบบนี้นะครับ เกมดีๆแบบนี้ให้ผู้ชมได้ดูกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับผู้ชมอย่าลืมครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับใครมีประสบการณ์ดีๆเทคนิคดีๆแชร์เข้ามาได้ครับ บอกเลยว่าพี่ตีก็จะเอามาเล่นให้ดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆจะได้รู้กันว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ เอาเราดูซิว่าจะเป็นยังไง จะกลับไปที่ต้นทุนหรือเปล่าหรือว่าจะมีการแตะอีกสักรอบนะครับตอนนี้กดกันไปแบบ รัวๆเลยนะครับเราทำการ double touch อยู่นะตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงนะครับมันจะเป็นการกด double touch ไปแบบเสียงตึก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 นะครับเป็นแบบ แตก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 เป็นการ double touch นะครับเพื่อให้อัตราการแตกนั้นสูงขึ้นนะครับนี่เป็นเทคนิคลับเลยนะผู้ชมนะลองเอาไปใช้กันได้นะครับแตกดีจริงๆเนี่ยดูสิมาแบบเหมาแถวเรื่อยๆนะครับเหรียญทองมาแบงค์มาเรื่อยๆนะครับผู้ชมตอนนี้ยื้อกันอยู่ที่ พันเก้าร้อย กับ สองพัน นะครับและรางวัลใหญ่มาแบบเรื่อยๆเลยนะครับแบบร้อย สองร้อย ร้อย สองร้อยมาเรื่อยๆแต่ว่าเราหวังว่าจะมีอาแปะอุ้มไก่มาปิดเกมให้เรานะครับวันนี้ จะเป็นดังหวังหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีอะไรมาแบบ แตกแทนหรือเปล่านะครับผู้ชมเช่น หัวสิงโตเหมาแถวเนี่ยนะครับถ้าหัวสิงโตเหมาแถวรับรองว่าครึ่งหมื่นมาให้เราแน่นอนนะครับต่อให้เบ็ดละสิบบาทก็ตาม อัตราการแตกของเขานั้นสูงมากครับ เอาล่ะมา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  ดูซิว่าจะหมูหรือจ่าตอนนี้ยื้อกันอยู่ที่พันเก้า สองพันนะผู้ชมนะ เกมวันนี้นะครับ ถ้าคนใจร้อนเนี่ยไม่สามารถเล่นได้นะผู้ชมเพราะว่าไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะครับสำหรับเกมเกมนี้ อาแปะอุ้มไก่เนี่ยหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าซื้อ free spin ไม่ได้นะครับต้องใจเย็นๆรอรอรอ กำลังจะบอกว่ารอแมวตัวที่สามนะท่านผู้ชมไม่มานะครับ ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมใจร้อนไม่ได้นะนี่ก็เริ่มมาสองตัวสามตัวสองตัวสองตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าสามตัวต้องใกล้มาแล้วเพราะว่ามาสองตัวแล้วนะ อีกตัวเดียวอาจจะวิ่งช้าหน่อยนะครับ ต้องลุ้นกันเลยนะครับวันนี้ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากเตือนไว้ด้วยนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ นะครับ ฝากชวน คุณพ่อคุณแม่มานั่งดูได้ครับมานั่งเชียร์มานั่งลุ้นไว้ด้วยกันครับเกมมันๆแบบนี้นะพี่ตีจัดให้ ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับทางช่องตี๋ติดปั่นของเรานะครับท่านผู้ชม กด subscribe ไว้ได้เลยครับมีเกมมันๆมีเกมดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันทุกวันจริงๆครับ โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้ลดลงมาแบบ พันแปดร้อย แล้วนะท่านผู้ชม ดูที่ข้างล่างนะครับซ้ายมือนะครับอัตราเงินต้นทุนของเรานะครับ อยู่ที่ พันแปดร้อย แล้ว แสดงว่ากำเราเริ่มที่ พันสามร้อย ใช่ไหมท่านผู้ชมกำไรของเราอยู่ที่สี่ร้อยเกือบห้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมนะต้องมาลุ้นว่าจะมีแตกปิดให้เราหรือเปล่าถ้าแตกปิดให้เราเราอาจจะมีแบบ กำไรถึง หนึ่งพัน บาทแล้วนะท่านผู้ชม เหมียวมาเหมียวมาครับท่านโอ้โหต้องช่วยกันเรียกเหมียวแล้วตอนนี้ ถ้าเหมียวไม่มานี่คืออาจจะ ไม่ถึงเป้านะครับกำไรขั้นต่ำของเรานะครับท่านผู้ชมเราตั้งไว้ที่ห้าร้อยบาทครับ ไม่รู้ว่าจะถึงเป้าหรือเปล่านะ วันนี้คืออาแปะมาเร็วแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ มาเร็วแต่เงียบนะครับ ตอนนี้เราใช้ เทคนิค double touch นะครับเพื่อเรียก เรียก spin ที่แบบดีๆมานะผมเชื่อว่าน่าจะมีมานะครับก่อนที่เราจะ แบบกลับไปเท่าทุนเนี่ยน่าจะมีมานะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะให้เรากลับไปเท่าทุนก่อนเนี่ย ตอนนี้เรากดกันมาประมาณแปดนาทีแล้วท่านผู้ชมลุ้นดอกนี้มาเหมียวโอ้โห เหมียวเหนียวมาก อันนี้คือเราอยู่ในช่วงอัตราการดึงกลับของเกมแล้วนะครับท่านผู้ชม ยืนอยู่สักพักหนึ่งนะครับนึกว่าจะมีการแตก ทบมานะครับสมทบมา ไม่ใช่ครับตอนนี้ดึงกลับแล้วต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าจะดึงกลับเยอะไหมจนกว่าจะแตกรอบต่อไปแต่ว่าใช้เทคนิคนี้บอกเลยว่ายังไงก็ได้กำไรนะผู้ชมเทคนิค double touch เนี่ยเพราะว่ามันจะเรียกอัตราการแตกนั้นเร็วขึ้นนะครับเอาเรียบร้อยนี่ ผมกำลังบอกเลยว่าจะเรียกอัตราการแตกเร็วขึ้นและมาแล้วครับ เหมียวสามตัวเรียกอาแปะอุ้มไก่ของเราออกมาแล้วครับท่านผู้ชม โหสิบ free spin นี้ขอปังๆเถอะ ขอปังๆเลยครับตอนนี้กำไรของเราอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะท่านผู้ชมเราต้องการอีก สองร้อย สามร้อยบาทนะตีว่าสามร้อยบาทเราจะได้กำไรห้าร้อยบาทนะครับ แล้วถ้าเกินกว่านั้นก็คือเป็นกำไรให้เราแบบ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ อ่าตอนนี้มาหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วท่านผู้ชมเหลือ free spin อีกเจ็ดครั้งครับและดอกนี้เท่าไหร่เอาว่ามาเหรียญทองเหมาแถวเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยสิบหกบาทครับตีนมาเป็นสามร้อยกว่าบาทแล้วตอนนี้ โอเคแค่นี้เราได้กำไรแล้วครับห้าร้อยบาทยืนพื้นแล้วนะวันนี้ ไม่ไม่แบบไม่ fail นะไม่ผิดหวังนะท่านผู้ชม แล้วดูซิว่าจะจบเท่าไหร่ครับ อาแปะมาทั้งทีไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแน่นอนครับวันนี้ เอาละสี่ร้อยสามสิบห้าแล้วครับผ่านไปครึ่งทาง และดอกนี้แตกมาเท่าไหร่ อ่าป้ายแดงนะป้ายแดงของเรา หนึ่งร้อยสิบสี่บาทเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้แค่ถ้วยทองถ้วยเดียวนะถ้าถ้วยทองเหมาแถวนี่คือ <laughs> บันเทิงเลยนะท่านผู้ชมนะ อ่ามีต้นต้นอะไรไม่รู้เขียวๆนะท่านผู้ชม ไผ่กวนอิมนะครับแล้วก็หัวสิงโตแตกมาแล้วครับเหลือ free spin รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชม เท่าไหร่ปิดท้ายเท่าไหร่ โอ้โหปิดท้ายแค่ไก่ทองตัวเดียวครับน่าจะไม่ถึงร้อยนะท่านผู้ชมเท่าไหร่ว่ามายี่สิบห้าบาทครับแตกมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับโอ้โห พอๆกับรอบแรกเลยนะเนี่ย แต่ รวมๆกันแล้วเราน่าจะได้เกือบ หนึ่งพัน บาทนะท่านผู้ชมนะกดรับมาครับแล้วไปดูกำไรนะครับ เอาแล้ววันนี้ได้กำไรมาเป็นพันเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆครับฝากนะครับสำหรับเกม Supreme Chai Chain นะครับจากค่าย Joker Gaming ครับฝาก slot to play ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ